รับอะไรดีคะ
อ่าน้ำมะพร้าวหน่อยครับผม
ค่ะรอสักครู่ค่ะ สำหรับร้านเรานะคะมีสินค้ามาเพิ่มคือวุ้นมะพร้าวนะคะ อันนี้จะเป็นวุ้นลูกนะคะ
เราจะไปไหนกันต่อทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปนะครับ วัดนาคนครจำปาสักครับ ไปกันเลยไป
หลวงปู่ ท่านนิมิต ท่านนิมิตเห็นว่า นครจำปาสัก นี้อยู่ที่ไหน แล้วก็ท่านก็ดู ทางโลกทิพย์ของท่านว่า เป็นพญานาคที่รักษา พระธาตุพนม หลวงปู่มา ท่านก็เลยดูแล้วว่าท่านว่ามีแปดใบ
เอออันนี้นะอันนี้จะจะเย็บจะเย็บใส่ได้สามสิบตรงนี้นะเนี่ยเอาเลือกเอาอันนี้ก็ได้ เลือกเอาตัวไหนก็ได้
เลือกเอาจะเอาอะไรก็ได้
คือทำได้แล้ว อืม
วันนี้ก็ได้นำผลิตภัณฑ์นะครับมาโชว์นะครับให้กับพวกเราได้ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็คุณแม่นะครับก็ได้สาธิตนะครับการเขาเรียกว่าการตำฮูนะหรือว่าการทอผ้านะครับ เพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาครับ ก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับ ผลิตภัณฑ์ของพุ่มแกครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณแม่ดวงรัตน์นะครับ ซึ่งเป็นนะครับผู้ที่นะครับ ทำจักสานนะครับกระติบข้าวนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะครับได้ช่วยสาธิต
ก็จะมาสาน สานแบบนี้ นี้ค่ะ แล้วก็จะมาประกบให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเคครับก็ มีหลากหลายขนาดนะครับ แล้วก็หลากหลายลวดลายนะครับ ซึ่งเราก็สามารถนะครับมา
สั่งทำได้
สั่งทำได้นะครับ แล้วก็มาซื้อได้นะครับที่บ้านหนองกรุงนะครับตำบลพุ่มแก
คือตรงนี้นี่เป็นจุดใหม่ที่ว่าบ่อน้ำสร้างพระหิน อ่าขึ้นมาพุทธอยู่นี้บาทนี้ในก้อนหินสามก้อนในนี้
ครับ
ครับรอยพระพุทธบาทรอยใหญ่ตรงนี้เป็นห้อยเดิมเนาะครับเนาะที่ว่าพระซานามเพิ่นค้นพบนะแต่ห้อยตัวนี้นี่คืออาจารย์มหาเสวตเพิ่นจำลองมาจากภูเขาอิสิคิรี สมัยอาจารย์เพิ่นสำรวจนะสองพันร้อยเจ็ด ห้าร้อยแปดนะเนื้อที่สร้างพระหินนี่สามร้อยไร่ครับ